ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ ฮานอยไม่ทนหรอกนะ โดนอุราวะเรดถล่มหกตุง ประกาศแยกทางบันโดวิชทันทีนะ โดยงานนี้นะผมทางด้านของสโมสรฟุตบอลฮานอย เอฟ ซี ของเวียดนามที่บุกไปแพ้อุราวะเรดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง ศูนย์ต่อหก ทำให้สถานการณ์ สอง เกมในถ้วยเอเชียยังไม่สามารถเก็บแต้มได้แม้แต่ว่าเกมเดียว จมบ๊วยของตารางคะแนนการแข่งขันในเวลานี้ โดยการนี้ล่าสุดทางสโมสรฮานอย เอฟ ซี ได้ประกาศแยกทางกับโบซิดาบันโดวิช อดีตกุนซือบุรีรัมย์ที่เข้าไปรับงานคุมทีมในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับดันผู้ช่วยอย่างทางเรดุนตวนขึ้นมาคุมทัพแทนสำหรับทางผลงานในการคุมทัพของโบซิดาบันโดวิช สโมสรฮานอย เอฟ ซี ในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชีย แพ้โปฮังสตีลเลอร์ไป สองต่อสี่ และก็แพ้อุราวะเรดไป ศูนย์ต่อหก ในครั้งนี้นั่นเองครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ถึงกับปลดกลางอากาศเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห โหดจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โค้ชก้างขอมอบเกมต่อเกมในศึกฟุตบอลหญิงโอลิมปิกนะ โดยกุนซือทัพช้างศึกชบาแก้วนะฮะ เผยว่าจะนำข้อผิดพลาดจากทางเอเชียนเกม มาแก้ไขในช่วงเตรียมทีมก่อนที่จะลุยในช่วงปรีโอลิมปิก โดยนฤพลแก่นสนนะฮะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย เผยถึงการเตรียมทีมก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลเมนโอลิมปิกฟุตบอล ทัวร์นาเมนต์ปารีส สองพันยี่สิบสี่ อาเซียน Qualifier Round Two ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน ณ เมืองเซียงเหมิน ประเทศจีน โดยโค้ชก้างได้เผยนะว่าสำหรับการเก็บตัวเรานั้นจะมีเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ในการเตรียมทีม เราจะพยายามนำข้อบกพร่องที่เจอมาจากการแข่งขันในอาเซียนเกมแม้ว่าจะเป็นการแก้ไขเป็นหลัก และก็จะพยายามต่อยอดทีมของเราให้ดีขึ้นต่อไป เพราะอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ เรานั้นเริ่มเห็นโครงสร้างของทีมชุดนี้ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องทำงานหนักและยังมีการบ้านที่ต้องแก้ไขกันอีกมากมายสำหรับรายชื่อที่ประกาศนะฮะ ออกมามีทั้งนักเตะที่มีประสบการณ์สูง ผสมผสานกับนักเตะดาวรุ่ง ส่วนนักเตะที่ค้าแข้งต่างประเทศตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการประสานงาน ในการนำตัวเข้ามารับใช้ชาติในตอนนี้ ซึ่งเราเองก็เข้าใจนะว่าในช่วงของการเก็บตัวนั้นไม่ได้ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ทำให้นักเตะเหล่านั้นไม่สามารถจะเก็บตัวได้ซึ่งเชื่อได้เลยนะว่าเรานั้นหากว่านักเตะเหล่านั้นมาสมทบกับทีม ก็น่าจะสามารถช่วยยกระดับทีมได้ แต่เราเองก็ต้องประเมินกันอีกครั้งว่าจะเอาใครมาเสริม ซึ่งเรามองในแง่ดี การมีนักเตะนักกีฬาไปค้าแข้งต่างแดนหลายคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ทั้งต่อวงการฟุตบอลและก็ต่อตัวของทีมชาติ ทางเราเองก็ต้องพยายามจะปรับแผน และพยายามจะสนับสนุน รวมถึงผลักดันนักกีฬาให้ไปในจุดที่ดีสุดในขณะนี้ เป้าหมายในรายการนี้เราต้องการจะมองเกมต่อเกมครับ เพราะว่าคู่แข่งแต่ละทีมเราต้องเจอต่างก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นจีนที่เราเพิ่งเจอมาในอาเซียนเกมรวมไปถึงเกาหลีใต้แล้วก็เกาหลีเหนือ เราเองก็ต้องพยายามทำผลงานตรงนี้ให้ออกมาดีที่สุด พยายามแสดงศักยภาพที่เรามีออกมา เล่นให้ได้ตามที่เราฝึกซ้อมกันมาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิกเกมโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบสอง ไทยนั้นอยู่กลุ่ม บี ร่วมกับทางจีนเกาหลีใต้และก็เกาหลีเหนือ ซึ่งก็มีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ เกาหลีใต้พบทีมชาติไทยวันที่ สิบหก ตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ที่เซียเหมินเอเกรสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play ทีมชาติไทยพบกับทางจีนในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ที่เซียเหมินเอเกรสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play และก็ทีมชาติไทยพบเกาหลีเหนือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ที่เซียเหมินเอเกรสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play เช่นเดียวกันครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนัดที่สองในครั้งนี้ โดยการนี้แฟนเพจนะฮะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกจัดเต็ม สิบเอ็ด จัดทีม สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอล เอ ซี แอล แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง ทั้งโซนตะวันตกและก็โซนตะวันออก ในระหว่างวันที่ สองถึงสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา จะมีใครติดโผกันมาบ้างมาดูกันได้เลยครับโดยเริ่มเกมกันที่ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดในเวทีเอเชียอย่างแท้จริงของอาริฟไอมานปีกดาวรุ่งดีกรีทีมชาติมาเลเซียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรยะโฮดารุนทักซิมที่ยิงคนเหมาคนเดียว สอง ประตูในเกมบุกไปต้อนบีจีปทุมนะฮะ ทางทีมดังจากทางไทยลีกถึงบ้านด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง ทำให้ต้นสังกัดเนี่ยประเดิม สาม แต้มในศึก เอ ซี แอล ของซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะส่วนด้านเซกาหัวหอกชาวบราซิลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ซัดคนเดียว สอง ประตู ช่วยให้โปฮังสตีลเลอร์ต้นสังกัดเปิดรังชนะอู่ฮั่นทรีทาวไป สามต่อหนึ่ง พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมก็มีชื่อติดเข้ามาอย่างทางโอเบอร์ดานบริมาปิดท้ายกันที่กลุ่มโซนตะวันตกทาริสกาแนวรุกดีกรีทีมชาติบราซิลเหมายิงคนเดียว สอง ประตู ช่วยให้ต้นสังกัดอย่างอันนาเซอร์เปิดรังชนะอันกิรากอสไป สามต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด หก แต้มเต็มในขณะนี้ ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงนักเตะยอดเยี่ยมของศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองมีดังต่อไปนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นซานฟรันไทรโฮซัสจากไลออนซิตี้เซเลอร์กองหลังก็จะเป็นมิกิยามาเนะจากคาวาซากิฟอนตาเร่คาริดูคูริบาลีจากอันฮิรานฟิลิปอาวานอสจากนาฟบาเซอร์กาเรงโกนันจากอัลไฟซากองกลางก็จะเป็นอาริฟไอมันจากยะโฮดารุตักซิมโอเบดานบริมาจากโปฮังสตีลเลอร์อัฟเดลฮามินซาบิบรีจากอัลไฟฮานทาริสกาจากอัลนาเซอร์และสุดท้ายกองหน้าก็จะเป็นอาซิเบกอาโมนอฟจากนาซาฟ เอฟ ซี และก็เซกาโปจากโปฮังสตีลเลอร์เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงมาดามแป้งปลื้มสถิติสิงห์เจ้าท่าหลังซัดไป สิบเอ็ด ประตูใน สอง นัด โดยนายหญิงทัพสิงห์เจ้าท่าชื่นชมนักเตะมีสปิริตทีมยอดเยี่ยมหลังฟอร์ม สอง นัดหลังสุดยิงไปมากถึง สิบเอ็ด ประตู โดยนนท์พันธ์ล่ำซำท่านประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เผยหลังทีมบุกไปเอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปถึง ห้าต่อหนึ่ง ในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นัดที่ เจ็ด โดยทางมาดามแป้งนวลพันธ์ได้เปิดเผยนะว่าต้องย้อนกลับไปในเกมที่แพ้ตราดนะฮะเราผิดหวังเป็นอย่างมากเลยนะแต่เราเองก็กลับมาพูดคุยกันในฐานะที่แป้งเองก็รู้ดีว่าทุกคนนั้นเต็มที่แล้วก็จะพยายามพูดให้กำลังใจน้อยลง น้องๆว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งที่เราได้ก็คือต้องกลับมาให้จงได้หลังจากนั้นและเราก็กลับมาได้ในเกมที่ชนะขอนแก่นไป หกต่อหนึ่ง ทั้งที่อยู่ในช่วงกดดันก็ต้องชื่นชมทุกคนที่ตอบสนองได้ดีและไม่เสียตัวตนของตนเองไปส่วนเกมล่าสุดที่เราชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไป ห้าต่อหนึ่ง แน่นอนนะว่าเป็นผลการแข่งขันต่อเนื่องที่ดีมากแต่สิ่งที่แป้งดีใจมากกว่านั้นก็คือการเห็นภาพสปิริตทีมที่ยอดเยี่ยมทุกคนนั้นดีใจร่วมกันหลังทำประตูได้และเป็นเกมที่ไม่ง่ายกับการที่เรานั้นถูกขึ้นนำไปก่อนแต่เราเองก็กลับมาได้ด้วยความเชื่อมั่นทั้งหมดนี้ต้องยกเครดิตนี้ให้กับทีมโค้ชและนักเตะที่ทำให้เรานั้นมีผลงานที่ดีก่อนจะพักเบรกฟีฟ่าเดย์เหนือสิ่งอื่นใดแป้งเองอยากจะขอบคุณแฟนบอลท่าเรือนะฮะจากใจจริงที่อยู่เคียงข้างทีมเสมอไม่ว่าที่ไหนเวลาไหนหรือช่วงฝนตกทุกคนนั้นสุดยอดบ้านเลยนะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของการท่าเรือ เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบลำพูนวอริเออร์ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามแพทสเตเดียมกันต่อไปครับก็ฝากไปให้กำลังใจกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอานั้นยังไงท่านประธาน เอ เอฟ เอฟ เชื่อเวียดนามมีดีพอจะได้ไปลุยบอลโลกรอบสุดท้ายหรือไม่นะโดยเคียฟซาเมชท่านประธาน เอ เอฟ เอฟ นะให้ความเห็นนะว่าเวียดนามมีโอกาสที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายเพราะวางกลยุทธ์ได้ดีเชื่อว่าจะทำได้ตามเป้าหมายความเคลื่อนไหวก่อนจะเข้าสู่ช่วงคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายนนี้ล่าสุดทางเคียฟซาเมชนะฮะประธานสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนได้ออกมาให้ความเห็นถึงชาติในอาเซียนอย่างเวียดนามว่ามีโอกาสที่จะคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ได้หลังมีการบริหารและวางแนวทางไว้ได้ดีโดยท่านประธาน เอ เอฟ เอฟ ได้ให้ความเห็นนะว่าผลงานความสำเร็จของเวียดนามทำได้น่าประทับใจเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาพวกเขาเองได้นำธงอาเซียนไปปักในสนามแข่งขันนานาชาติซึ่งล่าสุดนั้นโดยเฉพาะทีมหญิงก็ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกได้ดีอีกด้วยนะ จากความสำเร็จได้แสดงให้เห็นนะว่าเวียดนามพวกเขาได้มีการวางกลยุทธ์ได้อย่างถูกต้องและมาถูกทางแล้วทั้งในเรื่องการบริหารการจัดการรวมทั้งมีพัฒนาการซึ่งผมทราบมาดีว่าเวียดนามเนี่ยได้ตั้งเป้าที่จะเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ส่วนตัวผมก็ตั้งตารอดูเวียดนามมีส่วนร่วมในการรายการระดับโลกอยู่แล้วผมเชื่อได้เลยว่าเวียดนามจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ในท่านประธาน เอ เอฟ เอฟ ได้เปิดเผยในขณะนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ